สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมวีค่ะ เราออกอากาศในรูปแบบใหม่นะคะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลฟ์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และก็เป็นประจำทาง Facebook นะคะ RMUTP Live รวมถึงการออกอากาศผ่านเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไปพร้อมๆกันเป็นประจำด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะแม่ครัวหัววิทย์ก็มีเรื่องราวนะคะทางวิทยาศาสตร์อาหารและโภชนาการนะคะที่คุณผู้ฟังเนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายนะคะแล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะในช่วงนี้ ก็เพราะว่าจากการที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะเขาได้เผยแพร่ประกาศเรื่องผลการคัดเลือกกิจกรรมหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นภายใต้ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย หรือ Thailand Best Local Food ใน ตอนนะคะในหัวข้อที่เกี่ยวเรื่องกับ รสชาติที่หายไปหรือ The Lost Taste นั่นเองซึ่งก็เป็นสำหรับข้อมูลนะคะเกี่ยวกับหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ และจากที่บอกนะคะว่าเป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูนะคะของประเทศไทยเราดังนั้นเราก็จะมีด้วยกันทั้งสิ้นเจ็ดสิบเจ็ดเมนูซึ่งแต่ละเมนูนะคะก็ต้องขอย้ำนะคะว่าเป็นหมวดของเมนูอาหารประจำจังหวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับรสชาติที่หายไปนะคะดังนั้นเนี่ยบางเมนูเนี่ยหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะคนในพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่รู้จักหรือก็ไม่คุ้นเคยกับเมนูอาหารนั้นๆประจำจังหวัดนั้นก็สามารถที่จะเป็นได้เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรสชาติที่หายไปหรือ The Lost Taste นั่นเองค่ะ แล้วสำหรับโครงการนี้นะคุณผู้ฟังก็มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของอาหารไทยอาหารท้องถิ่นที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตคนไทยรวมถึงการรวบรวมและก็เผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศรวมทั้งเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารไทยท้องถิ่นเพื่อต่อยอดสมุนไพรไทยสรรพคุณทางเลือกและก็ส่งต่อเป็นภูมิปัญญาที่มีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น อีกทั้งเป็นการส่งเสริมศักยภาพของเครือข่ายวัฒนธรรมในการบริหารจัดการงานวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดนั้นๆนั่นเองค่ะ แล้วก็จากการประชุมนะคะผู้ทรงคุณวุฒิและก็กรรมการเพื่อพิจารณาคัดเลือก สำหรับกิจกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒินะคะผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้าน เพื่อมาพิจารณาคัดเลือกให้เมนูเนี่ยเป็นตัวแทนของจังหวัดนั้นๆในหมวดของรสชาติที่หายไป สุดท้ายแล้วนะคะก็ได้มีการประกาศออกมาเป็นเมนูอาหาร เจ็ดสิบเจ็ด เมนูนะคะของแต่ละจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมนูที่เปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญาด้านอาหาร เพราะว่าเป็นเมนูที่มีองค์ประกอบของสมุนไพรนะคะก็จะมีสรรพคุณในทางยา และก็ยังมีในส่วนของส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆที่ช่วยเสริมสรรพคุณนะคะให้เป็นไปในแนวทางที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และองค์ประกอบต่างๆนะคะก็ถูกหลักโภชนาการนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะแม่ครัวหัววิทย์ก็จะขอนำเสนอเมนูนะคะที่ชื่อแปลกๆนะคะเพื่อมาประเดิมนะคะสำหรับเรื่องราวของ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่นกับ เจ็ดสิบเจ็ด เมนูกัน เมนูแรกนะคะที่หยิบยกมาเนี่ยได้ยินชื่อก็สะดุดหูทันทีเลยค่ะ นั่นคือขนมตดหมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะมีขนมพื้นถิ่นหลากหลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมอันซอมกระบองนะคะเป็นขนมต้มนะคะหรือว่าจะเป็นขนมเนียนเป็นขนมกะลาขนมตรุยเป็นขนมกะลาเหมือนกันขนมพะบูขนมฝักบัวแต่อะไรๆนะคะก็ ชื่อไม่สะดุดตานะคะไม่ไม่สะดุดหูนะคะและก็ไม่น่าสนใจเท่ากับขนมตดหมาหรือขนม เวือระพอม ที่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยวัสดุของเขานะคะก็มีในส่วนของวัตถุดิบที่เป็นกล้วยนะคะแล้วก็แป้งรสชาติจะคล้ายๆกับขนมจากแต่ห่อด้วยใบตองแล้วก็นำมาปิ้งย่างจนหอมกรุ่น นะแล้วก็เรียกกันนะคะถ้าเรียกกันเป็นขนมที่เป็นชื่อทางจังหวัดบุรีรัมย์นะคะทางขนมพื้นถิ่นก็จะเรียกกันว่าขนมเบือระพอมถ้าเป็นเรียกกันเป็นภาษากลางๆภาษาไทยก็จะเรียกว่าขนมตดหมานั่นเองค่ะ ก็ขนมตดหมาเนี่ยนะคะก็ได้มาเป็นตัวแทนจังหวัดของจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหมวดรสชาติที่หายไปนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะความเป็นมาของขนมตดหมานะคะก็เป็นเอ่อเรื่องราวที่น่าสนใจ ในส่วนของเอ่อชื่อนะคะขนมตดหมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าตดหมูตดหมาผสมอยู่ลงไปในขนมนั่นเอง แล้วตดหมูตดหมาเป็นอย่างไรนะคะแม่ครัววิทย์ก็มีมาฝากกันในวันนี้ตดหมูตดหมานะคะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เป็นไม้เถาเลื้อยประเภทล้มลุกลำต้นจะขนาดเล็ก แล้วก็ใบนะคะจะมียางสีขาว เมื่อเด็ดแล้วก็ขยี้เนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นคล้ายๆกับกลิ่นตดนะคะ ใบเนี่ยจะเป็นประเภทใบเดียว รูปเรียวยาว หรือรูปหอกนะคะ แล้วก็ก้านใบจะสั้น เส้นใบจะโค้งจรดกันที่ใกล้ๆขอบใบ ใบนะคะก็จะกว้างประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า มิลลิเมตร ยาว สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ดอกออกเป็นช่อนะคะ ตรงซอกซอกใบใบหรือโคนก้านใบ ก็จะออกช่อละ สองถึงสาม ดอก แล้วนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของพืชชนิดนี้เนี่ยที่เราเรียกกันว่าตดหมูตดหมาเนี่ย เป็นชื่อที่คนส่วนใหญ่ในพื้นที่เรียกกัน แต่จริงๆก็มีชื่อนะคะ อย่างเป็นทางการก็คือกระพังโฮม นะคะ ในส่วนของตัว เอ่อ พืชชนิดนี้นะคะ ก็จะเป็นพืชนะคะ ที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Oxystemma esculentum เป็นพืชที่ขึ้นได้ทั่วไป เราจะพบได้นะคะ ในป่าธรรมชาติ แล้วก็ในบริเวณสวน เพราะเขาจะเจริญเติบโตแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ การขยายพันธุ์ก็จะเกิดจากการเพาะเมล็ด แล้วก็เพาะเลี้ยงต้นอ่อน นิยมปลูกนะคะ เพื่อเลื้อยตามรั้วบ้าน แล้วก็เก็บยอดอ่อนใบอ่อน นำมารับประทานเป็นผักแกล้มนะคะ จะทานกับลาบ ยำ พล่า ก้อย หรือน้ำพริก คนในท้องถิ่นเนี่ยก็จะนำมาบริโภคแบบนี้กัน รวมถึงการนำพืชนะคะ ที่เราเรียกกันว่า เอ่อ ตดหมูตดหมานะคะ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยมาผสมลงในขนม ก็เลยกลายออกมาเป็นขนมตดหมานั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวพืชชนิดนี้นะคะ คุณผู้ฟัง ก็จริงๆแล้วเนี่ยนิยมรับประทานกันในมวลหมู่ชาวเมืองเหนือนะคะ แล้วก็อีสาน รับประทานเป็นผักสดนะคะ หรือว่าจะทานกับน้ำพริกนะคะ ยำลาบนะคะ ก็สามารถที่จะ เอ่อนำไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็ปรับให้เข้ากับความชอบของแต่ละครอบครัวได้ว่าอยากจะทานคู่กับอะไร หรือทางภาคใต้ก็มีนะคะ พืชตดหมูตดหมาเนี่ยขึ้น ถ้าทาง เอ่อ คนทางภาคใต้นะคะ ก็จะนิยมนำไปหั่นเป็นฝอยๆ ผสมลงไปนะคะ เวลาทานก็จะทานในข้าวยำ หรือ เอ่อ ในสมัยโบราณนะคะ เขาก็จะคั้นน้ำจากเถาแล้วก็ใบของต้นตดหมูตดหมาเนี่ย เอ่อ ลงมาผสมในการทำขนมไทย อย่างการทำขนมขี้หนูนะคะ ก็จะช่วยให้ขนมเนี่ยมีสีเขียวสวย ในส่วนของ เอ่อ ดอกนะคะ เขาก็จะนำมารับประทานเป็นผักสด ก็สามารถที่จะทานได้หลากหลายนั่นเองสำหรับพืชตดหมูตดหมานี้นะคะ ก็ไม่น่าแปลกค่ะ ที่ เการนำพืช ที่มีสรรพคุณนะคะที่ ดีในการนำมาบริโภคแล้วก็ยังเป็นพืชที่พบได้นะคะในพื้นถิ่นนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่แสดงถึงเอกลักษณ์นะคะแล้วก็วัฒนธรรมรวมถึงภูมิปัญญาของคนในพื้นถิ่นนั้นนะคะในการนำมาประกอบเป็นอาหารที่ น่าสนใจแล้วก็ที่มีประโยชน์มีคุณค่าทางโภชนาการนั่นเองค่ะ ก็เป็นเอ่อเรื่องราวนะคะของพืชชนิดนี้คราวนี้คุณผู้ฟังก็จะทราบแล้วว่าในส่วนของตัวชื่อขนมตดหมาเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรก็เพราะว่า ส่วนผสมนะคะที่เป็นสมุนไพรที่ผสมลงมาในขนมนั้นเนี่ยก็คือได้มาจากพืชที่เราเรียกกันว่าพืชตดหมูตดหมานั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวส่วน ช่วงที่สองนะคะของรายการแม่ครัววิทย์บายครูชมบีเราจะมีข้อมูลดีๆแล้วก็ขั้นตอนในการทำขนมตดหมามาฝากกันค่ะช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ค่ะก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแม่ครัวหัววิทย์บายครูชมบีค่ะในวันนี้ช่วงเปิดครัวหัววิทย์นะคะจากที่เราพูดคุยกันไปในวันนี้เรากำลังพูดถึงหนึ่งในเจ็ดสิบเจ็ดเมนูของหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น ในหมวดของรสชาติที่หายไป The Lost Taste กัน ก็กำลังพูดถึงในส่วนของขนม ตดหมานะคะที่ได้เป็นตัวแทนนะคะของรสชาติที่หายไปของจังหวัดบุรีรัมย์คราวนี้เนี่ยเราพอทราบแล้วว่าทำไมถึงได้ชื่อขนมตดหมามาก็เพราะว่าเป็นสมุนไพรตดหมูตดหมาที่เราเอามาใส่ลงไปในการทำขนมนั่นเอง ในส่วนของคุณประโยชน์ใส่แล้วได้อะไรนะคะใส่แล้วเนี่ยก็ จากข้อมูลงานวิจัยนะคะก็พบว่าสมุนไพรชนิดนี้นะคะก็จะช่วยระบายความร้อนในร่างกายแล้วก็มีสรรพคุณนะคะในการรักษาอาการอักเสบบริเวณคอปากรวมไปถึงการรักษาบาดแผลและก็ยังเป็นยาระบายอ่อนๆสำหรับเด็กเล็กๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของเอ่อส่วนอื่นๆของพืชอย่างเช่นรากก็มีสรรพคุณในการแก้โรคดีซ่านได้ด้วยเขาก็เลยนิยมนะคะที่จะนำเอ่อพืชตดหมูตดหมาเนี่ยมาบริโภคสดและก็นำมาแปรรูปในอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานกันนั่นเองค่ะ คราวนี้เนี่ยคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะคะก็คง เอ่อ คิดนะคะว่าเอ๊ะแล้ว ในส่วนของการที่เราได้ยินชื่อนะคะขนมตดหมามาเนี่ยถือว่าเป็นในส่วนของอาหารนะคะที่เป็นที่นิยมในพื้นที่ไหมก็ต้องบอกว่านะคะในหลายๆพื้นที่ณปัจจุบันนะคะอาจจะไม่คุ้นแล้วก็อาจจะไม่ไม่ไม่รู้จักนะคะแต่ตัวขนมตดหมาเนี่ยก็ยังมีการผลิตนะคะแล้วก็ยังมีการทำในจังหวัดบุรีรัมย์อยู่รวมถึงในตลาดโบราณนะคะถ้าใครเคยไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็จะมีตลาดโบราณที่มีขนมอาหาร ของท้องถิ่นนะคะให้ได้ไปลองลิ้มชิมรสกันนะคะซึ่งก็เราเนี่ยสามารถที่จะได้พบเจอขนมตดหมาตัวนี้แน่นอนค่ะรวมถึงก่อนหน้านี้นะคะในงานสำคัญสำคัญของประเทศนะคะก็ได้มีการนำขนมเอ่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยออกมานะคะเพื่อที่จะนำเสนอ เพื่อให้เปิดสู่สาธารณะได้มากขึ้นนะคะก็เราจะพบเห็นได้อยู่บ่อยๆนะคะในส่วนของข่าวที่มีการเอ่อนำเสนอขนมนี้เนี่ย มาให้ คนทั่วไปเนี่ยได้เห็นได้รู้จักแล้วก็ได้ชิมกันนั่นเอง คราวนี้เนี่ยนะคุณผู้ฟังจากชื่อขนมนะคะตดหมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของขนมตดหมานะคะ เนื่องจาก พืชสมุนไพรที่นำมาใช้ผสมเนี่ยเขามีกลิ่นเฉพาะนะคะแล้วกลิ่นก็ค่อนข้างเหม็นก็เลยมีการเปรียบเปยกันในสมัยก่อนนะคะว่ากลิ่นเหมือนตดนะคะก็จะเป็นเหมือนตดหมูตดหมานะคะ กลิ่นเนี่ยที่มีกลิ่นฉุนก็เนื่องมาจาก พืชชนิดนี้เนี่ยนะคะเขามีลำต้นและก็ใบเนี่ยที่มีกลิ่นฉุนรุนแรง เพราะมีสารเมทิลเมอร์แคปแทนซึ่งกลิ่นก็จะคล้ายๆกลิ่นเหมือนกลิ่นเหม็นเขียวอะนะคะก็เลยทำให้ ได้ความรู้สึกนะคะถึงกลิ่นที่ออกไปในเชิง negative ซะหน่อยนะคะแต่ในเรื่องของสรรพคุณทางสมุนไพรที่ได้จากพืชตดหมูตดหมาเนี่ยไม่ negative แน่นอนค่ะ positive ล้วนๆเลยค่ะ คราวนี้เนี่ยเมื่อเรามาพูดถึงตัวขนมแล้วรู้จักวัตถุดิบของเขากันแล้วแล้ววิธีการทำนะก็จะเป็นวิธีการทำนะก็จะมี ลักษณะเป็นในการทำเหมือนขนมนะคะเป็นอาหารหวานแต่เป็นขนมที่ สามารถที่จะทานได้เรื่อยๆนะคะ เป็นขนมที่มีการ ทำกันมาเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว โดยส่วนผสมเนี่ยก็จะมีในส่วนของส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะมีพืชตดหมูตดหมานะคะ จะใช้ผลหรือจะใช้ยอดของหญ้านะคะ ของพืชตัวนี้เนี่ยตดหมูตดหมาก็ได้นะคะ นำมาตำให้ละเอียด แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำ หรือเอาทั้งกากก็ได้นะคะ มาใช้เพื่อเป็นการเพิ่มในส่วนของ dietary fiber ให้ด้วยนะคะ โดยใช้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวบอดี้ของขนมก็จะประกอบไปด้วยแป้ง ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว หกร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ แต่ก็ตามสูตรนี้ครั้งนี้ก็ขอเอ่อระบุไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะ ด้วยเกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา และก็มะพร้าวขูดนะคะ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของน้ำมันพืชนะคะ เอาไว้ทานะคะ เพื่อเอ่อใช้ในการห่อขนม แล้วก็ทาใบตอง รวมถึงน้ำเปล่าหรือน้ำต้มสุกนะคะ ที่ใส่เวลาเรานวดแป้งผสมให้เข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะอย่างที่ได้บอกไปว่าเราต้องมีเอ่อพืชนะคะ สมุนไพรตดหมูตดหมา จะมีลักษณะนะคะ เป็นปมนะคะ เป็นก้อนๆเนี่ย ก็เอามาตำให้ละเอียด แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำ กลิ่นเนี่ยอาจจะแรงหน่อยนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัว เอ่อ ที่บอกว่ากลิ่นจากสารเมทิลเมอร์แคปแทนเนี่ย จะเขาจะมี เอ่อ ความฉุนที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของ เอ่อ พืชตดหมูตดหมาตัวนี้จากนั้นนะคะ เราก็พักไว้สำหรับในส่วนของสมุนไพร มาเตรียมในส่วนของแป้ง ให้ผสมแป้งข้าวเหนียว ข้าวเจ้า น้ำตาลทราย เกลือป่น และก็มะพร้าวขูดนะคะ ตามสัดส่วนที่ได้บอกไว้ คลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็จะนำทั้งสองส่วน ส่วนของ เอ่อ น้ำคั้นนะคะ เอ่อ จากพืชตดหมูตดหมากับส่วนของแป้งเนี่ยเข้าด้วยกัน นวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน เราก็จะได้ในส่วนของตัวบอดี้ของแป้งของขนม และก็สีที่เราได้จากพืชตดหมูตดหมานั่นเองค่ะ จากนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าเหนียวพอที่จะนำไปทำขนมได้แล้ว ก็จะต้องสามารถจับได้นะคะ ไม่เหนียวแฉะติดมือ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นรูปได้เมื่อเราทำการปั้น เมื่อได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะต้องไปเตรียมใบตองนะคะ นำมาทำความสะอาดให้ดี ล้างแล้วก็เช็ดให้แห้ง ถ้าไม่มีใบตองนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ใบทองกวาวก็ได้ ก่อนใช้ให้ทาน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งของขนมเนี่ยติดกับใบตองหรือใบทองกวาวเวลาที่นึ่งสุกแล้ว จากนั้นนะคะก็ทำการห่อ แล้วก็นำไปนึ่งหรือจะปิ้งก็ได้ เราสามารถจะใช้ความร้อนในการทำให้ขนมเนี่ยสุกได้ทั้งการนึ่งแล้วก็การปิ้ง ซึ่งอารมณ์ของรสชาติก็จะแตกต่างกันไปนะคะ การปิ้งก็จะได้กลิ่นหอมของใบเตยของใบตองนะคะ แล้วก็ของควันไฟนะคะ ที่มีเอกลักษณ์ไปอีกแบบ ส่วนนึ่งก็จะได้ รสชาติแล้วก็อรรถรสในการทานไปอีกแบบ คุณผู้ฟังสามารถทำได้ทั้งสองรูปแบบเลย กรณีที่นำไปนึ่งนะคะ จะใช้ความร้อนปานกลางนะคะ ก็จะใช้ซึ้งนึ่งเนี่ยนะคะ รอจนกว่าขนมจะสุก ตามสูตรแล้วเนี่ยก็จะใช้ประมาณ สามสิบ นาที ก็ขนมจะสุกดี สามารถนำมารับประทานได้เลยนะคะ แต่ในกรณีที่นำไปย่างนะคะ ก็จะ เอ่อ นำไปย่างในไฟนะคะ ที่ให้ความร้อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัพนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็ ขนมที่ได้นะคะ เมื่อแกะออกมาจากการปิ้งย่างนะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆกับขนมจาก แต่จะมีความนุ่มแล้วก็หนึบมากกว่า ซึ่งก็ถ้าใครนะคะเคยทานนะคะ ก็ ทานแล้วจะต้องอยากที่จะทานอีกชิ้นอีกชิ้นอีกชิ้นแน่นอนนะ เพราะว่ารสชาติแปลกแล้วก็แตกต่างไม่เหมือนขนมจากแน่นอนค่ะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ อยากลองไปทานนะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์สักครั้งนะคะ จะต้องไปช่วงไหน ถ้าใน เอ่อ ก่อนหน้านี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยขนมตดหมาเนี่ยเขาจะทำปีละครั้งในช่วงงานประเพณีแซนโตนตา เป็นประเพณีไหว้บรรพบุรุษของคนเชื้อสายเขมร รวมถึงชาวเขมรหรือชาวกัมพูชาด้วย เพื่อเป็นการรำลึกแล้วก็อุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ อาจจะเรียกว่าเป็นประเพณีในเทศกาลศาสตร์ คล้ายๆกับสลากพัด ตาลก๋วยสลากหรือบุญเดือนสิบในภาคอื่นๆ แต่อาจแตกต่างในรายละเอียดพิธีกรรมนะคะของทางพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ แซนโตนตาเนี่ยเป็นภาษาเขมร คำว่าแซนภาษาไทยตรงกับคำว่าเส้น หมายถึงการเซ่นไหว้ ส่วนคำว่าโตนตาเนี่ยแปลว่ายายตา ก็ใกล้เคียงกับคำว่าบรรพบุรุษ นะคะ ในส่วนของญาตินะผู้ล่วงลับไปแล้ว ก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ เอ่อ นั่นเองนะคะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นประเพณีนี้นะคะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนสิบ เหตุที่จัดงานบุญกันในเดือนสิบ ก็ด้วยว่าเดือนนี้ตอนกลางคืนพระจันทร์จะอับแสง และก็มืดกว่าเดือนอื่นๆ เชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่ยมบาลนะคะจะปลดปล่อยวิญญาณให้ขึ้นมาปะปนกับมนุษย์บนโลก เพื่อเยี่ยมเยียนญาติพี่น้อง และก็รอรับส่วนบุญทั้งจากญาติพี่น้องและบุคคลอื่นโดยผ่านพิธีกรรมการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของขนมนะคะ ที่ เอ่อ รสชาติอาจจะไม่คุ้นเคย รูปร่างหน้าตา ชื่ออาจจะไม่คุ้นชิน ในบางคนนะ แต่ในบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วแหละ แต่เนื่องจากนะคะ เราเนี่ยได้มีในส่วนของโครงการที่จะ ฟื้นฟูนะคะ แล้วก็หยิบในส่วนของอาหารไทยนะต่างๆ ประจำแต่ละจังหวัดที่ค่อยๆเลือนหายไป เลือนหาย ที่ค่อยๆเลือนหายไปเนี่ยกลับขึ้นมาใหม่ นะคะ เราก็คงจะได้พบกับขนมชนิดนี้บ่อยครั้งขึ้น แล้วก็แพร่หลายมากขึ้นสำหรับขนมตดหมานั่นเองค่ะ ค่ะ ก็นำมาฝากกันนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้ หนึ่งเมนูแรกนะคะ ที่แม่โควิดนำมาฝากกัน ในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ จะเป็นในส่วนของเมนูไหนนะคะ จากจังหวัดอะไร ก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามกัน ส่วนในสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จาก ดับเบิลยู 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 นะคะ ไฮไลท์กระปุก ดอท คอม ดับเบิลยู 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 พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม ดับเบิลยู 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 นะคะ เทคโนโลยีนะคะ ชาวบ้าน ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ทรูเน็ต นะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 นะคะ เอ่อ เส้นทางเศรษฐีนะคะ ดอท คอม ที่มีเรื่องราวดีๆให้แมคโครวิทได้มารวบรวมฝากคุณผู้ฟังในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากติดตามนะคะ สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ